ลูกอมผงยันต์เกราะเพชร หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลูกอมหลวงพ่อปานจัดอยู่1ใน5เบญจภาคีลูกอมของเมืองไทย อันประกอบไปด้วย ลูกอมมหาจินดามณีมนตราคม พระประหลัดปานวัดตุ๊กตา ลูกอมมหากันหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม ลูกอมยันต์เกราะเพชร หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค ลูกอมเจ็ดพญาช้างสารหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว และลูกอมหลวงพ่อพลิ้งวัดบางประกอก ลูกอมหลวงพ่อปานเนื้อผงพุทธคุณ มักจะปั้นมาไม่กลม บางลูกจะเบี้ยวๆเป็นเอกลักษณ์ที่จะสังเกตได้ นอกจากเนื้อแล้ว ผิวของลูกอมจะมีคราบผิวสีออกครีมๆที่ผิว เป็นเอกลักษณ์ของลูกอมหลวงพ่อปานค่ะ ตามประวัติวิธีการสร้าง หลวงพ่อปานท่านจะเขียนอักขระยันต์เกราะเพชร ลงบนกระดานชนวน แล้วลบผงด้วยตัวท่านเอง แล้วผสมกับผงพุทธคุณ ผงอิทธิเจ ผงปัทมัง ผงมหาราช ผงตรีนิสิงเห จากนั้นก็จะปั้นเป็นลูกอมผงพุทธคุณ และท่านจะทำในระหว่างวันเข้าพรรษาเท่านั้น พุทธคุณไม่ตายโหงอย่างเด็ดขาด ปลอดภัยจากพิษสัตว์ และปลอดภัยจากไสยศาสตร์ทุกชนิด นอกจากนี้ลูกอมผงยันต์เกราะเพชร ยังมีอานุภาพส่งเสริมค้ำจุนดวง เสริมดวง เสริมบารมีไม่ให้ตกอับอีกด้วย ผงยันต์เกราะเพชรนี้ ท่านใช้สำหรับอุดพระพิมพ์ทรงสัตว์ต่างๆของท่าน ผู้บูชาต่างบอกว่า พระของหลวงพ่อปานไม่ว่าจะพิมพ์ทรงอะไร รวมถึงลูกอมของท่าน มีพุทธคุณเหมือนกันอย่างเดียวกัน ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ลูกอมยันต์เกราะเพชรหลวงพ่อปาน ลูกนี้สวยเดิมๆดูง่ายๆ หายาก ฝากกดติดตามช่องพระเครื่องคุณเบญด้วยนะคะ และถ้าสนใจพระองค์นี้ทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ